นะคะ หลังจากนั้นหลังจากเราอาบทำการอาบน้ำล้างหน้าล้างตานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้วยสบู่หรือเจลล้างหน้าหรือโฟมล้างหน้าแล้วแต่สูตรที่แต่ละคนมีนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการบำรุงผิวหน้าก่อนนอนนะคะ ตัวดิฉันนี่อายุ สามสิบสี่ ปีแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่นี่มักจะได้ยินคนรอบข้างทักเสมอเลยว่าหน้ายังดูอ่อนเยาว์อยู่ เอ่อ เธอบำรุงผิวหน้ายังไงเหรอ ก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมากกว่าใครนะคะ ก็ใช้เพียงเครื่องสำอางตัวบำรุงธรรมดาเท่านั้นเองที่หาซื้อได้ง่ายทั่วไปตามท้องตลาด สำหรับวิดีโอชุดนี้ก็จะมาบอกกันว่าแต่ละวันก่อนนอนเนี่ยดิฉันมีวิธีการดูแลผิวหน้าอย่างไรนะคะ ให้หน้าดูสะอาดแล้วก็ดู ยังดูโอเคอยู่นะคะในระดับอายุตัวเองนะคะ ค่ะ หลังจากเช็ดหน้าทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์ เป็นโทนเนอร์ Boots Botanics Whitening Skin Refining Toner นะคะ มีแอลกอฮอล์อยู่เล็กน้อย แล้วก็มีส่วนผสมของธรรมชาติที่สกัดจาก Whitening สกัดจากธรรมชาติคือ Licorice ในปริมาณที่เข้มข้นถึง ห้า เท่า สรรพคุณเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ ช่วงนี้ดิฉันมีผลิตภัณฑ์ของ Boots Botanics ค่อนข้างจะหลายตัวพอสมควร ไม่ใช่ว่า ชื่นชอบหรือ รู้สึกว่ามันเป็นพิเศษกับมัน เพียงแต่ว่าใช้แล้วโอเคกับใบหน้า ปกติแล้วตัวเองเป็นคนที่มีผิวหน้าที่ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟต่อเครื่องสำอาง บางยี่ห้อนี่แทบจะใช้ไม่ได้เลย เพราะว่าใช้อะไรก็ตามแต่จะแพ้ทั้งนั้นนะคะ แต่สำหรับ Boots Botanics ตัวนี้ดิฉันค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า ถูกกับหน้าใบหน้านี่ถูกกับเครื่องสำอางยี่ห้อนี้ ก็เลยจะค่อนข้างมีเครื่องสำอางในแบรนด์ในไลน์นี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะ วิธีใช้ก็ใช้อย่างนี้ค่ะ ก็มีสำลีนะคะ แล้วก็ เข้าไป เพื่อเป็นการเช็คว่าเราได้ทำความสะอาดหน้าได้สะอาดแล้วก็เช็ดอย่างนี้ค่ะ เช็ด ให้ทั่วใบหน้าแล้วก็ลงมาที่ลำคออย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่มีคราบเปื้อนติดออกมาเลยแสดงว่าเมื่อสักครู่นี้ดิฉันล้างหน้าสะอาดมาก เพราะฉะนั้นใบหน้าพร้อมที่จะได้รับการบำรุงแล้วนะคะ อะพอที่เหลือจากนี้เราก็สามารถเช็ดโต๊ะเช็ดอะไรเครื่องสำอางเช็ดที่ดัดขนตาเราได้นะคะ แล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยไปในตัว ค่ะเสร็จแล้วนะดิฉันก็ ดิฉันก็จะใช้ Eye Cream นะคะ อันนี้คือยี่ห้อ Garnier อันนี้ก็หาซื้อได้ง่ายอีกเช่นกันตาม drugstore โดยทั่วไปนะคะ Garnier Multi Action Anti Aging Eye Cream นะคะ เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของขิงสกัดสกัดจากขิงนะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยรอบดวงตา dark circles นะคะ แล้วก็ dark spots รอบๆดวงตา ก็ใช้ประมาณนิด ประมาณเท่านี้นะคะ เสร็จแล้วก็แบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างนี้ เพื่อที่จะจิ้มกับ ป้ายตา เบาๆ เกลี่ยเบาๆนะคะ ถ้าที่เหลือก็มาแปะไว้ตรง ตรง ระหว่างคิ้วได้นะ เพราะตรงนี้เนี่ยรอยเหี่ยวย่นก็จะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างง่ายเหมือนกัน
วันนี้เป็นวันแรกของการแข่งขันกอล์ฟ The Open Championship นะครับครั้งที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่สนามรอยัลไอคัมแอนด์เซนต์แอนที่อังกฤษ
นะคะ เสร็จแล้ว
มีโปรกอล์ฟชาวไทยร่วมแข่งขันกันสองคนนะครับ
หลังจากนั้นนะคะอันนี้เนี่ย
คือสุรชัยใจดีและประหยัดมากแสง
หาไม่ได้ อันนี้นี่หาไม่ได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ
การแข่งขันกอล์ฟนอกจากฝีมือของนักกอล์ฟแล้วปัจจัยส่วนหนึ่งสำคัญก็คือแคดดี้คู่ใจนะครับ
อันนี้เป็นน้ำหมัก น้ำหมักที่ได้จาก
ซึ่งพาโปรแคดดี้ของสุรชัยไปคาราโอเกะ
กรดธรรมชาติที่คุณแม่เป็นคนทำให้นะคะ ถ้าพูดในภาษาไทยโดยทั่วไปคนไทยจะรู้จักใน
นะครับติดตามแคดดี้คนนี้รวมทั้งการพูดคุยของไปชมการแข่งขันที่เขาจบลงไปแล้วครับวันแรกสกอร์ดีครับ
ชื่อของน้ำหมักป้าเซ็ง อันนี้จะเป็นน้ำฝาถังที่คุณแม่เนี่ยไปกรองออกมาแล้วส่งมาให้
ยกหนึ่งนะครับหนึ่งอันเดอร์พาร์
เพราะว่ามัน มันเป็นกรดธรรมชาตินะคะไม่ไม่อันตรายต่อผิวหน้า
ส่วนตำแหน่งนี้ยัง ยังไม่แน่นอนเพราะว่ายังแข่งขันไม่จบนะครับติดตามกับคุณอรุณศรีสุวรรณบุภาครับ
แล้วรู้สึกว่า ใช้ดีพอสมควร ก็ทำอย่างเงี้ย เหมือนเราใช้ยี่ห้อเอสเคทู
วันนี้ถือว่าเกมวางแผนการเล่นแล้วก็เกมเกมทุกอย่างเป็นเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกสั้นหรือว่า
หรือน้ำส้มเกาหลี น้ำส้มอะไรอ่ะของโคเซ่อย่างเงี้ยนะคะก็ลูบไป รู้สึกว่าหน้าเนี่ยตึง
พัตต์ก็ถือว่าจะเป็นเกมที่เราพอใจสำหรับหนึ่งอันเดอร์นี้แน่นอนครับ The Major นะครับ
อย่างเห็นได้ชัดเลย ก็เลยแล้วก็ไม่เป็นสิวไม่เป็นอะไรก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างดี
ถือว่าเป็นอะไรที่เรา
นะชอบ
เราเราเข้าใจมากครับ แล้วก็ก็ก็เป็นการเล่นอะไร
เสร็จแล้ว ก็อีกตัวหนึ่งนะคะ
คลิปมีส่วนช่วยมากน้อยแค่ไหนครับแคดดี้คนนี้ซึ่งทำงานมาตั้งแต่อยู่ประมาณแปดตำแหน่งเหมือนกันนะครับ
Boots Botanic Intensive Wrinkle Reduction Serum อันนี้ก็อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของ
ครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราเล่น กับเขาค่อนข้างดีแล้วก็เขาเป็น
Botanics นะคะภายใต้แบรนด์ของ
แคดดี้ที่ solid มากครับโดยเฉพาะ
Boots นั่นเอง อันนี้ที่ฉันซื้อ
เรื่อง detail ค่อนข้างดีนะครับ ละเอียดแล้วก็
คู่กับครีมรองพื้นของเขานะคะ
ผิดพลาดผมจะมี
ตอนนั้นได้โปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
อารมณ์โกรธบ้างเขาสามารถที่จะมาตักบอกเราว่าเฮ้ยคุณน่าเอาใหม่อย่างเงี้ยครับ
แล้วช่วงนั้นก็ ครีมบำรุงผิวตอนกลาง
ซึ่งทำให้เยอะนะครับโดยเฉพาะ
คืนนี้หมดแล้ว ก็เลย
เกมทุกอย่างเขาดูตรงที่
หยิบตัวนี้มาด้วย พอใช้แล้วรู้สึกว่า
บอกเราว่าตรงนี้ แล้วก็โดยเฉพาะในกอล์ฟตอนจับทาง
มันซึมเข้าไปใน
เขาพยายามคอยบอกเราด้วย
ผิวค่อนข้างที่จะโอเค
ศรีลังกานะครับที่ทีมชาติได้ออกครับก็คือแคดดี้ของเขานะครับเป็นแคดดี้ที่ร่วมงานกันไม่ถึงสิบทัวร์นาเมนต์นะครับเริ่มตั้งแต่การแข่งขันเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและถือว่าเป็นแคดดี้คู่ใจ
ระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ ทาลงไปแล้วใบหน้าเนี่ย นุ่ม มากแล้วก็ ไม่ระคายเคือง หน้าตึงแปะ นะ ไม่รู้ว่าตึงเพราะใช้น้ำหมักป้าเซ็งหรือเปล่านะคะ
สถิติของทั้งคู่ในการทำงานร่วมกัน ตั้งแต่เริ่มต้นเมื่อเดือนพฤษภาคมเป็นอย่างไรและแคดดี้คนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกเกมของสุรชัยมากน้อยแค่ไหนติดตามจากรายงานพิเศษครับ
อ่ะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นโอ้คนบอกว่าใช้ง่ายๆแต่ว่าค่อนข้างหลายอัน
คริสกริฟฟินแคดดี้ชาวอังกฤษซึ่งเข้ามาติวให้สุรชัยไม่ถึง
อันนี้นะคะก็จะเป็นครีม ทาสีฝ้าโพรมิน่านะคะ
สามเดือน ทำงานร่วมกันตั้งแต่ธนาคาร
จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าสรรพคุณของครีมตัวนี้เนี่ย
เขาช่วยสุรชัยกวาดเงินรางวัลไปแล้วกว่ายี่สิบเจ็ดล้านบาท
ใช้เป็นครีมรองพื้นระหว่างวันได้ แต่ดิฉันไม่ค่อยชอบ
จากผลงานพากับทัวร์ทุกธนาคาร
มันจะควบคุมความมันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ในทุกวันนี้ติดยี่สิบอันดับแรก สาม รายการ
ก็เลยเอามาบำรุงตัวเองตอนกลางคืนละกันซึ่ง
ติด สิบอันดับแรก หนึ่งรายการ และคว้าแชมป์หนึ่งรายการ
หาซื้อง่ายโดยทั่วไปตามห้าง
แคดดี้ใช้เวลาไม่นานเรียนรู้สไตล์การเล่นของสุรชัย
สรรพสินค้าแถวบ้านไม่ต้องเป็นร้านห้างสรรพสินค้าดังก็ได้
ในการเริ่มฝึกซ้อมก่อนการแข่งขัน
นะคะก็ทาให้ทั่วใบหน้าแบบนี้นะคะเพื่อบำรุงมันบอกว่ามันมีส่วนผสมของ
The Open เขาบอกเรามีโอกาสเรียนรู้การทำงานของเขา ว่าในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหลา
สารสกัดจากไข่มุกธรรมชาติ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ best
เห็นลื่นจะเลือกเปิดให้สุรชัยใช้ระยะแม่นยำทุกระยะและทุกครั้ง
best seller ที่ส่งออกขายตามเมืองนอก เป็นสินค้าไทยที่เป็นเหมือนแบบ best product of Thailand อะไรอย่างนี้ที่ส่งขายตามเมืองนอก ยี่ห้อโพรมิน่านะคะ ตลับละหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าบาท นี่ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปคงได้ ไปหาซื้อมาใช้เพิ่ม ปิดท้ายนะคะด้วยตัวนี้ ผงหอมศรีจันทร์นะคะ ด้านหลังเขาเขียนว่าเครื่องสำอางชั้นสูงนะคะ อันนี้นี่ซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ยี่สิบบาท ก็
ในฐานะที่เป็นดาวรุ่งเล็กประจำอยู่ในยุโรป
ค่ะเหมือนทาแป้งทั่วไป
ฮิกลีย์บอกว่าเขารู้สึกแปลกใจที่ธงชัยชนะในยุโรปเพียงรายการเดียวเท่านั้น ทั้งๆที่สไตล์การเล่นเหมาะกับเกมในยูโรเปียนทัวร์
ถูหน้าแรงมาก
นั่นคือมีความเหนียวแน่น
นะคะ ค่ะ
ในสายตาของเขาธงชัยเป็นนักกอล์ฟที่เล่นลูกสั้นและระยะหนึ่งร้อยหลาได้ดีที่สุดคนหนึ่งในทัวร์
ก็ขั้นตอนการบำรุงผิวหน้าก่อนนอนก็มีเพียงเท่านี้ใช้เครื่องสำอางประมาณสี่ห้า
ซึ่งน่าจะเหมาะกับสนามรอยัลไลตันแอนด์เซนต์แอนสังเวียนหลวงในปีนี้
ตัว ด้วยกันนะคะหวังว่า คงจะ
และหากสัปดาห์นี้กอล์ฟของธงชัยขาดปัด
ถูกใจไม่มากก็น้อยนะคะถ้ามีคอมเมนต์เลยที่จะแนะแนะนำนะคะ
รวมกับฟ้าฝนเป็นใจ
ก็โพสต์ลงมาที่
สิ่งที่หัวใจเดินเรื่อง
ข้างล่างได้เลย
อาจอยู่แค่เอื้อมเท่านั้น
นะวันนี้ไปก่อนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีค่ะ